สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้มา พบกับ ช่องฮักสุขภาพ channel นะคะเป็นการพบกันที่ อาจจะ รูปแบบที่แตกต่างนะคะจากทุกครั้งนะคะสำหรับ ที่มาที่ไปนะคะของช่องฮักสุขภาพ channel นะคะมันก็ เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังนะคะว่า มีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวนี้จะ เล่าให้ฟังนะคะที่มาของช่องฮักสุขภาพ channel นี้ก็คือ เป็นช่องที่ ต้องการนะคะที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าสุขภาพนะคะเป็นเรื่องราวของสุขภาพนะคะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ภายในนะคะภายในจิตใจของเราเองหรือว่า สุขภาพภายนอกนะคะก็คือการออกกำลังกายการดูแลเรื่องอาหารการกินการพักผ่อนต่างๆนะคะสุขภาพภายในก็คือในเรื่องของสภาพจิตใจนะ การจะทำยังไงให้เรา มีสุขภาพจิตใจที่แข็งแรงนะคะ ก็ที่มาที่ไปของช่องนี้ก็เป็นเพราะว่า เจ้าตัวนะคะคือตัวเองเนี่ยชอบในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ก็ปัจจุบันนะคะก็ จะพยายามทำในเรื่องของสุขภาพนะคะทั้งภายในและภายนอกให้ดีเพราะว่า มีความคิดว่า คนเราจะมีใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะคะมันต้องสุขทั้งกายและก็ใจนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็น คลิปที่อยากจะ นำเสนอนะคะอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ทำไมถึงชื่อฮักสุขภาพ channel นะคะ คำว่าฮักก็คือเป็นภาษาบ้านเกิดนะคะเป็นคนอีสานนะคะ ก็ การดูแลสุขภาพของเราเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ย ก็มีคนจำนวน มากนะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็มีอีกจำนวนมากเช่นกันที่ เรายังไม่ตระหนักถึงคุณค่าของการดูแลสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ยังไม่เพียงพอยังไม่สม่ำเสมอนะคะการดูแลสุขภาพจิตใจของเรานะคะ ก็ยังไม่ได้รับการ ดูแลแล้วก็ คนยังไม่เห็นความสำคัญเท่าที่ควรนะคะ สำหรับช่องนี้ก็จะพยายาม นำเสนอนะคะ ประสบการณ์นะคะแล้วก็มาพูดมาคุยกันนะคะจริงก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เก่งกาจเป็น ด็อกเตอร์หรือว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองมีความรู้อะไรที่มากไปกว่าคนอื่นนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะนำเสนอ ในแง่ของทัศนคติความคิดที่เราคิดว่า คิดแบบนี้ทำแบบนี้แล้วเราจะมีความสุขนะคะทางใจแล้วก็มีความสุขทางกายไปด้วยนะคะ ปัจจุบันนะคะก็ได้มีโอกาสที่ได้ทำหน้าที่นะคะได้ทำงานนะคะเกี่ยวกับ การดูแลนะคะเด็กๆก็คือการ สอนนักเรียนนะคะในระดับมัธยมศึกษานะคะก็ ยิ่งมาสอนนะคะก็ยิ่งเล็งยิ่งรู้สึกว่า สำคัญนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่วัยเด็กนะคะทุกวัยเลยเราสำคัญมากที่เราจะต้องดูแลร่างกายนะคะไปควบคู่ไปกับ จิตใจนะคะก็ เดี๋ยวฝากช่องฮักสุภาพ channel นะคะไว้ให้ทุกคนได้ติดตามด้วยนะคะมีอะไรเราก็จะมาพูดคุยกัน ถ่ายทอดประสบการณ์นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะเจอกัน คลิปต่อไปค่ะ